คลิปนี้เป็นตอนจบของประวัติทีม Golden State Warrior EP 2 การกำเนิดใหม่ของสะพานทองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP แรกให้ย้อนกลับไปดูตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อความสมบูรณ์แบบและความเข้าใจ จากเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดนี้เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าใครต่างก็ต้องปรับตัวตามกาลเวลาที่เปลี่ยนไป ทั้งตัวองค์กรทีมผู้บริหารทีมสตาฟโค้ชผู้เล่นชุดใหม่ที่ต้องเรียนรู้เพื่อให้เก่งขึ้น และที่สำคัญตัวหลักที่เคยเป็นอยู่ ต่างก็ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อก้าวต่อไปเช่นเดียวกันเคลย์ทอมสันคือคนแรกที่ต้องเปลี่ยนตัวเองไม่ว่าเขาจะอยากหรือไม่ เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับนั้น มันคือสิ่งที่ไม่เคยคิดคาดฝันมาก่อน มันโจมตีเขาทั้งร่างกายและจิตใจแบบยับเยินสำหรับครั้งแรกเขาเจ็บ ACL ที่บริเวณหัวเข่า แล้วยังต้องเจ็บใจที่พลาดแชมป์ที่อยู่ตรงหน้าอีกด้วย แต่เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้ทำให้ยังพอเข้าใจได้ แต่ครั้งที่ 2 ที่เจ็บซ้ำที่เอ็นร้อยหวายก่อนฤดูกาล 2021 จะเริ่มต้นขึ้น มันกระหน่ำซ้ำเติม และเป็นบททดสอบด้านจิตใจอันใหญ่หลวงที่แม้แต่คนอินดี้หน้ามึนอย่างเคลย์ทอมสันถึงขั้นต้องร่ำไห้เลยทีเดียว แม่ของทอมสันได้ออกมาเปิดเผยว่าในช่วงของการพักฟื้นรอบแรกเคลย์ยังคงโฟกัสกับบาสเกตบอล 100% เหมือนเดิม จิตใจของเขายังคงจดจ่อและร้อนรนที่จะกลับไปลงสนาม เขาพูดเสมอว่าเขาสามารถทำได้ เขากลับไปได้อย่างแน่นอน แม้ขาของเขาจะเดินเซไปเซมา แต่หัวใจของเขายังคงเถตรงนับวันรอที่จะลงสนาม จนกระทั่งอาการบาดเจ็บครั้งที่ 2 เริ่มต้นขึ้น จิตใจของเขาก็ไม่แข็งแกร่งเหมือนเช่นเดิม กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เพราะสุดท้ายแล้วพวกเราก็ยังเป็นคน พวกแฟนๆชอบลืมไปว่าจริงๆแล้วพวกเราเน่ะเป็นมนุษย์นะ เราอยากได้คำชี้แนะในวันที่แย่ เพราะพวกเราเคยสงสัยในตัวเอง และไม่ว่าใครต่างก็เคยสงสัยในตัวเองทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์ เจฟ เบโซ พวกเขาเหล่านั้นต่างก็เคยสงสัยในตัวเองทั้งนั้น เพียงแต่ว่าพวกเขาไม่เคยโชว์ให้คุณเห็น ต่อให้เป็นคนที่มีความมั่นใจมากที่สุดในโลก เขาก็คงต้องเคยสงสัยในตัวเองเหมือนกัน ว่าจะสามารถผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้หรือเปล่านี่คือคำพูดของเดรมอนกรีนที่ออกมาเปิดเผยว่าแม้ภายนอกเคลย์ทอมสันจะดูนิ่งๆไม่สนใจอะไร แต่ข้างในของเขานั้นเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เขาเกลียดที่จะต้องพ่ายแพ้ เขาเกลียดเวลาที่ต้องนั่งดูทีมอื่นแข่งรอบเพลย์ออฟ ทั้งที่ในใจของเขาก็รู้ดีว่าตัวเองนั้นเก่งพอที่จะได้เล่นตรงนั้น และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เขากลัวที่จะโดนทิ้งไว้ข้างหลัง
Who would have ever believed it? There is Klay Thompson sitting on the bench, and if that is not the picture
เพราะนับตั้งแต่เด็กจนโตเขาไม่เคยห่างจากสนามบาสเลย
of
และยิ่งกับการมาเจ็บครั้งนี้ในช่วงอายุ 20 ปลายๆที่ถือว่าเป็นช่วงพีคที่สุดของนักกีฬาอาชีพบาสเกตบอล มันเลยยิ่งเหมือนกับเขาโดนขโมยช่วงเวลาอันล้ำค่าไป อาการบาดเจ็บของเคลย์ทอมสันอาจเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่หนักที่สุดที่ทีม Golden State Warriors เคยเจอมา เนื่องจากมันอยู่เหนือการควบคุมของพวกเขามากๆ ต่อให้ใช้วิทยาการล้ำหน้าแค่ไหน หรือทุ่มเงินมากเพียงใด มันก็ไม่ได้การันตีว่าจะสามารถเรียกเคลย์คนเดิมกลับมาได้ โดยเฉพาะกับคนที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากอย่างเขา มันยิ่งทำให้อีโก้ที่มีอยู่ทิ่มแทงหัวใจหนักเข้าไปยิ่งกว่าเดิม แต่ดูเหมือนว่าแม่ย่านางจะเข้าข้างเจ้าของทีมอย่างโจลาคอฟที่เคลย์ทอมสันมีพี่ชายที่แสนดีอย่าง ที่ทำหน้าที่ดูแล shooting guard หน้ามึนคนนี้ตั้งแต่วันแรกที่เจ็บเลย โอ้สุดยอดเลยครับนี่ ถ้าหากว่าไม่มีพี่ชายคนนี้อยู่ข้างๆเราก็ผมคงแย่แน่ เขาช่วยผมได้เยอะมากเลยจริงๆไมเคิลทอมสันผู้เป็นพี่ชายและเพื่อนสนิทอย่างเซธเทรเวอร์คือ 2 คนที่คอยดูแลเคลย์ทอมสันมาโดยตลอดตอนที่ต้องรักษาตัวอยู่ที่โอ๊กแลนด์พวกเขาทั้งเตรียมหาอาหารคอยเล่นเป็นเพื่อน แล้วก็ยังพาไปส่งที่ต่างๆ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พวกเขารู้จังหวะว่าอะไรที่ควรพูด อะไรที่ควรทำและจังหวะไหนควรปล่อยให้เคลย์ทอมสันอยู่คนเดียว มันเป็นเรื่องไม่ง่ายเลยนะครับที่จะอยู่กับเคลย์ทอมสันโดยเฉพาะในช่วงแรกนี้ อารมณ์ของเขานั้นเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็อาจจะไม่พอใจได้ เพราะว่าจิตใจของเขามันเปราะบางซะเหลือเกิน ผมพูดภาษากลางได้ไหมฮะพอดีว่าผมเป็นคนกรุงเทพครับแต่ว่าผมแค่เพิ่งย้ายมาอยู่ใต้เท่านั้นเอง คือข้อดีของเคลย์เขาเป็นคน positive ครับบางทีเนี่ยเขาก็เล่นมุกใส่ตัวเองด้วยซ้ำไป มันก็เลยทำให้เราเนี่ยอยู่กับเขาได้ง่ายมากขึ้น หลายต่อหลายครั้งที่เขาขยับตัวไม่ได้เลย เราก็พยายามพาเขาเล่นเกม หรือบางครั้งก็พาเขาอ่านนู่นนี่นั่นโดจินบ้างวันพันช์แมนบ้างและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องรู้ว่าจังหวะไหนควรให้พื้นที่กับเขาอยู่คนเดียวเพราะถ้าหากว่าเราไปช่วยเหลือเขาทุกเรื่องเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองกากแล้วก็สมเพชตัวเองจนจิตใจนั้นตกต่ำลง นี่แหละเรื่องที่ต้อง balance ให้ดีที่สุดละ ทั้งสองคนดูแลเคลย์ทอมสันเป็นอย่างดี จนกระทั่งในวันหนึ่งเขาก็พบท่าไม้ตายในการเยียวยาจิตใจของเคลย์ทอมสันชิ้นใหม่ นั่นก็คือพาไปออกทะเลนั่นเอง เคลย์ทอมสันได้ออกมาเปิดเผยว่านับตั้งแต่วันที่เขาได้ออกสู่ทะเล มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขานั้นสามารถหยุดคิดฟุ้งซ่านได้ มันทำให้เขาเริ่มเดินทางออกไปที่ต่างๆ นอกเหนือจากนอนเหงาอยู่ในบ้าน และกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ซึ่งท้ายที่สุดเขาก็ตัดสินใจซื้อเรือเป็นของตัวเอง อันนี้ผมขอชี้แจงนะครับว่าผมซื้อเรือธรรมดานะไม่ใช่เรือดำน้ำนี่เรือลำนี้ของผมนะเธอเป็นเพศหญิงนะ เธอถูกสร้างมาจากฟินแลนด์ เวลาที่เธอแล่นออกสู่ทะเล เธอสามารถตัดน้ำได้อย่างเฉียบขาดชิบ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 มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเรียกเธอว่าดอดิกไนท์ยังไงเรา และด้วยเหตุผลนี้เองทำให้ทีม Golden State Warriors ตัดสินใจจ้างไมเชลทอมสันมาเป็นหนึ่งในทีมงานของผู้ช่วยโค้ชเพื่อแสดงให้เคลย์ทอมสันเห็นว่าเขายังคงเป็นคนสำคัญของทีมเสมอ ซึ่งหน้าที่ในการเรียกคืนฟอร์มสุดเทพของเคลย์ทอมสันกลับมานั้น ก็คงไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าไมเชลทอมสันอีกต่อไปแล้ว แต่อีกหนึ่งข้อสำคัญที่เคลย์ทอมสันนั้นได้ออกมายืนยันแล้วก็บอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ทำให้จิตใจของเขายังคงสู้จนมาถึงตอนนี้นั่นก็คือ The Mamba Mentality จิตใจที่ไม่ยอมแพ้ของโคบี้ไบรอันโดยตัวเขาได้ออกมาบอกว่าในช่วงที่กำลังพักตัวเขาอ่านหนังสือของโคบี้ทุกวันเพราะตั้งแต่เด็กเขาดูโคบี้ซ้อมเขาดูโคบี้เล่นและระเบียบวินัยทุกอย่างที่โคบี้ทำซึ่งมันก็เป็นจุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาได้กลายมาเป็นนักกีฬาอย่างถึงทุกวันนี้ จนมาถึงในปี 2022 สุดท้ายเคลย์ทอมสันก็สามารถกลับลงมาเล่นได้ ซึ่งถึงแม้ว่าฟอร์มของเขาจะยังเวียงๆอยู่ บางวันก็ดี บางวันก็แย่ แถมยังโดนด่าว่าเป็นหลุมดำที่ทำให้เกมป้องกันของทีมนั้นอ่อนลง แต่เคลย์ทอมสันก็บอกว่าตอนนี้เขาไม่สนใจอะไรแล้ว เขาไม่เป็นอะไรเลย เพราะถึงแม้ร่างกายของเขาจะไม่เต็ม 100%เหมือนเมื่อก่อน แต่จิตใจของเขามันแข็งแกร่งกว่าเดิมขึ้นมาก เพราะในช่วงที่หายไปถึง 2 ปี เขาได้เห็นความหมายของชีวิตในมุมมองที่กว้างขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อสำหรับผมเนี่ยผมไม่รู้สึกเสียใจเลยสักนิด เพราะในตอนนี้เขาได้เติบโตขึ้นแล้วแล้วก็เรียนรู้ว่ามีคนมากมายที่มีปัญหาใหญ่กว่าเขาตั้งเยอะ บางคนเสียชีวิตด้วยอาการเจ็บป่วยอย่างทรมาน บางคนไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาการที่เขาได้ออกไปเห็นโลกภายนอก ไปดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผมว่ามันก็เป็นหนึ่งในกระบวนการที่ทำให้เขาได้มีโอกาสครุ่นคิด แล้วก็ชื่นชมชีวิตของตัวเอง ก็ชีวิตมันก็แบบนี้แหละนะ อย่างที่พี่ออยพี่ชอชอบพูดไง อะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ดีเสมอแหละ
เอานี่ก็ FC Club Friday เหมือนกันเหรอ
สำหรับผมนี่ช่วงเวลาที่ผ่านมาผมเคยคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สูญเปล่าแต่ไม่เลย เพราะจริงๆแล้วผมได้เรียนรู้นี่ โดยเฉพาะกับคำว่าการ balance ของชีวิต แล้วก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่เติบโตขึ้น เพราะว่าเพื่อนรักทั้งสองคนของผมอย่างเคอรี่และเดมอนกรีนเอง พวกเขาทั้งสองคนนี้ก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนี่ไอ้ไหนกำพลรองบรรยายต่อสิ อย่างที่คุณทอมสันได้ส่งต่อบทมาให้กับผมนี่แหละครับ ทั้งเดมอนกรีนและสตีเฟนเคอรี่ต่างก็เจออุปสรรคในชีวิตที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เหมือนกัน นั่นก็คืออายุที่เพิ่มมากขึ้น ร่างกายของพวกเขานั้นไม่สามารถฟื้นฟูได้ดีเหมือนอย่างที่เคยเป็น และที่สำคัญก็คือ พวกเขาค้นพบว่าตัวเองนั้นไม่สามารถออกไปเที่ยวเล่นด้วยกันได้เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป โดยเฉพาะกับเดมอนกรีนที่ค่อนข้างมีปัญหาในช่วงเริ่มต้น เพราะเคลย์ทอมสันต้องดูแลร่างกายของตัวเอง ส่วนเคอรี่นั้นก็ต้องอยู่กับครอบครัวและดูแลลูกๆ และถึงแม้ว่าเดมอนกรีนจะมีครอบครัวแล้วเหมือนกัน แต่ตัวเขาก็ยังไม่ชินอยู่ดี ผมคิดว่าพวกเราเปลี่ยนไปมากเลยฮะ เวลาที่ผมมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาสมัยก่อนนั้น พวกเรามักจะออกไปเที่ยวด้วยกันเสมอ โอ้ยไปทุกวันผมบอกเลยเล่นบาสเสร็จแล้วไปหลังมอเลยว้าย แต่ในตอนนี้พวกเราไปเที่ยวด้วยกันบ่อยขนาดนั้นไม่ได้อีกแล้วทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าเรามีลูกไง เรามีครอบครัว แต่ผมก็เชื่อว่าความสัมพันธ์ของพวกเรา3คนนั้นจะยังไม่เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าพื้นฐานในความสัมพันธ์ของพวกเรานั้น มันแน่นหนากว่าที่ใครทุกคนนั้นคิดไว้นัก แต่ถึงอย่างไรก็ตามตัวเดมอนกรีนก็ยังยอมรับว่าตัวเขายังคงไม่สามารถ move on จากร่างกายวัยรุ่นได้ เนื่องจากยังคงติดนิสัยชอบดื่มหนักๆหลังจากแข่งบาสเสร็จอยู่เป็นประจำทำให้ร่างกายนั้นแย่เกินกว่าที่ควรจะเป็น ซึ่งปัญหานี้ก็อาจจะด้วยการที่เคยชินกับชัยชนะที่ได้มาง่ายตอนที่มีเควินดูรันอยู่ในทีม โดยถ้าหากว่าเราย้อนเวลากลับไปในช่วงก่อนเพลย์ออฟปี 2019 เดมอนกรีนเคยถูกบ๊อบไมเยอร์สผู้จัดการของทีมเตือนว่าต้องกลับมาฟิตร่างกายได้แล้วนะถ้าหากว่านายอยากจะได้แชมป์นะซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขานั้นจำเป็นจะต้องลดน้ำหนักถึง 10 กิโลกรัมในระยะเวลาเพียงแค่ 1 เดือนเศษๆก่อนที่จะเข้ารอบเพลย์ออฟในปีนั้น แต่ทว่าในตอนนี้ ร่างกายของเขานั้นทำแบบนั้นไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ทุกครั้งที่เขาละเลยการดูแลร่างกายของตัวเอง ขาของเขามันก็จะค่อยๆหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ และเดมอนกรีนก็ยอมรับว่าในบางครั้งการที่จะขึ้นลงบันไดนั้น เขารู้สึกปวดขาจนแทบจะต้องคลานเลยทีเดียว แต่จุดเริ่มต้นแห่งการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ ในจังหวะที่ทีมนั้นกำลังตกต่ำอยู่ เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่า จริง ๆ แล้วเดมอนกรีนเป็นแค่ผู้เล่นธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งถ้าไม่มีเคลย์ทอมสันหรือสตีเฟนเคอรีเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่สิ่งที่มันเจ็บปวดหนักเข้าไปในใจมากที่สุดนั่นก็คือ ลูกๆของเขาไม่เชื่อว่าพ่อของตัวเองนั้นเล่นบาสเก่ง YouTube ไง YouTube บอกให้ย้อนกลับไปดู YouTube ไงพวกเด็กเวรพ่อแม่ไม่สั่งสอนเฮ้ยอ้าวลูกกูเองนี่หว่า ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าคุณเก่งอะไรสักอย่างจนทำเป็นอาชีพแล้ว ลูกคุณกลับบอกว่า พ่อหรือแม่ไม่เห็นเก่งอย่างนั้นเลย อย่ามาขี้โม้น่ะ คุณจะรู้สึกยังไงครับ ดังนั้นในฐานะของคนเป็นพ่อเดมอนกรีนจึงต้องรีบกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็อาจจะเป็นการพิสูจน์ตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเคยทำมาเลยก็ว่าได้ เพราะครั้งนี้เขาพิสูจน์ตัวให้กับคนที่เขารัก ไม่ได้พิสูจน์ตัวให้กับคนที่เขาเหม็นขี้หน้าเหมือนอย่างเมื่อก่อนที่เคยทำ และการพิสูจน์ตัวอีกครั้งของเดมอนกรีนเขาก็สามารถทำได้สำเร็จ เขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็น NBA All Defensive First Team หรือว่าชุดผู้เล่นที่ป้องกันดีที่สุดของ NBA ได้อีกหนึ่งสมัย และถึงแม้ในปี 2022 เขาจะมีอาการบาดเจ็บที่หลังจนทำให้ลงเล่นได้ค่อนข้างน้อย เขาก็ยังติด NBA All Defensive Second Team หรือว่าชุดผู้เล่นที่ป้องกันดีที่สุดของ NBA ชุดที่ 2 นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่เราทราบกันดี ความสำคัญของเดมอนกรีนไม่ได้มีดีเพียงแค่การป้องกันในสนามเท่านั้น แต่เขาคือหนึ่งในสมาชิกของ trio ที่อาจจะเรียกได้ว่าดีที่สุดของบริษัท NBA เขาเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนทีม โดยเฉพาะกับตอนที่อยู่ในสนาม เสียงของเขาที่ทั้งสั่งทั้งพูดคุยและตักเตือนคนอื่นๆให้อยู่ในตำแหน่งของตัวเอง มันไม่ต่างอะไรจากไม้ conductor ที่คอยควบคุมวงออเคสตราเลย จนบางทีก็เกิดข้อสงสัยหลายครั้งว่า จริง ๆ แล้วใครกันแน่ที่เป็นผู้นำของทีม Golden State Warriors เดมอนกรีนหรือสเตฟเคอรีซึ่งข้อนี้ตัวกรีนได้ออกมาเปิดเผยกับนักข่าวว่า ผมเป็นคนนำทีมอย่างนั้นเหรอพวกคุณไม่รู้อะไรเลยจริง ๆ สินะ ผมขอยืนยันตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ ผู้นำของทีม Golden State Warriors น่ะยังไงซะก็เป็นเคอรี่อย่างแน่นอน เพราะการเป็นผู้นำของเคอรี่น่ะมันไม่ได้อยู่เพียงแค่ในสนามที่เราเห็นอย่างเดียว แต่ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะกำลังนำทางให้กับองค์กร Warrior เลยต่างหากล่ะ หลังจากที่รู้ตัวเองว่ากำลังเข้าสู่วัยที่ต้องเป็นผู้นำให้กับเด็กๆในอนาคตแล้ว เคอรี่และกรีนได้ตกลงคุยกันว่าพวกเขาจะนำทีมแบบไหน โดยทั้งสองคนได้ตัดสินใจว่าจะให้กรีนพูดในจังหวะแบบ real time นั่นก็คือเหตุการณ์เฉพาะหน้าอย่างที่เราเห็นอยู่ในสนามนั่นแหละครับ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้ดีที่สุดแล้ว ส่วนตัวเคอรี่นั้น เขาจะเซตมาตรฐานในการเป็นผู้นำของทีมด้วยการเสียสละ ไม่ใช่การตะโกนด่า ผมอยากนำทีมในแบบของตัวเองครับ ผมชอบอะไรที่มันสนุกสนุก ผมชอบเล่นมุก นั่นแหละวิธีการสื่อสารของผมแหละ แต่ในขณะเดียวกันความเฮฮาที่มีอยู่ มันจะต้องมาพร้อมกับระเบียบวินัย แล้วก็การโฟกัสเตรียมพร้อมที่จะแข่งขัน หรือแม้แต่ตอนซ้อมก็ตาม นี่แหละคือสิ่งที่ผมจำเป็นจะต้อง balance ให้มันลงตัว การนำทีมของผมมันจึงไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่เป็นตัวอย่างให้ดูเลย และส่วนใหญ่ผมก็จะโชว์ให้พวกเขาเห็นว่า ผมนั้นทำงานหนักขนาดไหนเพื่อประสบความสำเร็จ แล้วก็พยายามสาธิตให้ดูเลยว่าต้องทำอย่างไร อย่างในรอบเพลย์ออฟรอบแรกปี 2022 ที่ทีม Golden State Warriors ต้องเจอกับ Denver Nuggets ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ได้มีการยืนยันแล้วว่าเคอรี่สามารถลงเล่นได้เลย อาการบาดเจ็บของเขาดีขึ้นแล้ว แต่ตัวสเตฟเคอรี่ก็ยังตัดสินใจยอมลงเล่นเป็นตัวสำรอง แล้วปล่อยให้จอร์แดนพูลลงเล่นเป็นตัวจริงแทน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นในรอบเพลย์ออฟเป็นปีแรก และนอกจากนี้ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเสียสละเพื่อทีมในเวลาเดียวกันอีกด้วย เพราะด้วยสถานะของสเตฟเขาจะลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่แรกเลยก็ได้ แต่เขาก็เลือกที่จะเป็นสำรอง ซึ่งมันก็เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับทีมอีกครั้ง เพราะถ้าหากว่าคนอย่างสเตฟยังเป็นสำรองได้ คนอื่นก็คงไม่มีใครกล้าบ่นเรื่องเวลาในการลงเล่น หรือแม้แต่บ่นทีมว่าตัวเองนั้นอยากลงเป็นตัวจริง และถ้าหากว่าท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆ วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการเดียวกันที่อันเดร อิโกดาล่าเคยทำมาแล้วในปี 2014 ที่พวกเขาได้แชมป์ครั้งแรก ในเกมแรกที่เจอกับเดนเวอร์นักเก็ตใช่เขาก็ต้องไปเป็นสำรองกันแหละเพราะว่าเพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วก็โดนจำกัดเวลาให้ลงเล่นเพียงแค่ 20 นาที แต่ว่าในเกมที่ 2 เกมที่ 3 เนี่ยเขาอาการดีขึ้นเรื่อยๆจนผมเนี่ยไปบอกว่าเฮ้สเตฟถ้าหากว่านายอยากลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วแล้วก็นายสามารถทำได้เลยนะ ฉันไม่ห้ามนะนายควรได้ลง แต่สเตฟก็บอกผมว่า oh no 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 ให้จอร์แดนพูลงเล่นต่อไปนั่นแหละดีแล้ว เพราะว่าตอนนี้ทีมของเรากำลังไปได้สวย จอร์แดนพูลกำลังเล่นด้วยความมั่นใจเลย ให้รักษาจังหวะการเล่นแบบนี้ไปเลยดีกว่า ไม่ต้องสนใจเขา เพราะชัยชนะของทีมเนี่ยมันสำคัญกว่าการที่เขาได้เป็นตัวจริงนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการที่เราไปล้อเขานั่นเอง ผมจำได้ว่ามันน่าจะอยู่ในช่วงประมาณเกมที่ 2 หรือเกมที่ 3 นี่แหละ เขายืนอยู่ข้างๆผม แล้วผมก็หันไปบอกกับเขาว่าเฮ้สเตฟนายรู้ไหมถ้าหากว่านายฝึกหนักมากพอแล้วแล้วก็สักวันนายเองก็อาจจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงกับเขาเหมือนกันนะ ซึ่งถ้าหากว่าผมพูดแบบนี้กับซูเปอร์สตาร์คนอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะหัวเสียได้เพราะถือเป็นการดูถูก แต่กับสเตปเนี่ยเขากลับหัวเราะ แล้วในวันต่อมาเนี่ยเขาก็ไปฝึกซ้อมอย่างบ้าคลั่งเลย แบบว่าแบบที่ว้าวมึงฝึกเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มองมาที่ผมพร้อมกับพูดว่าเฮ้ยโค้ชผมฝึกหนักมากพอที่จะได้เป็นตัวจริงแล้วหรือยังล่ะ โอ้โหนี่แหละครับ ความเสียสละของสเตปแล้วก็ความกวนตีนของเขานี่แหละมันสุดยอดจริงๆ และอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นตัวอย่างในการนำของเคอรี่นั่นก็คือในรอบชิงปี 2022 เดมอนกรีนโดนแฟนๆของบอสตันเซลติกตะโกนด่าว่า fuck you ตลอดเวลาทั้งเกม ซึ่งหลังจากที่แพ้ในเกมที่ 3 แม้ตัวเดมอนกรีนจะไม่ได้พูดอะไรเลย แต่เคอรี่ก็รู้ทันทีว่ามันรบกวนจิตใจเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างแน่นอน เขาก็เลยเดินตรงไปหาเดมอนกรีนแล้วก็พูดว่าในเกมหน้าฉันจะไม่ปล่อยให้ทีมเราแพ้เด็ดขาด และเมื่อเกมที่ 4 เริ่มต้นขึ้น ผลที่ได้ออกมาก็คือ เขาสามารถสร้างผลงานระดับเทพเจ้า และพาทีม Golden State Warriors ตีเสมอในซีรีส์นั้นได้ 2-2 เกม แต่ในจังหวะที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เขาไปทำท่าดีใจใส่เหล่าแฟนๆของบอสตันเซลติกเพื่อดึงความสนใจของคนทั้งสนามมาอยู่ที่ตัวเขาเอง จนไม่มีเวลาไปตะโกนด่าเดมอนกรีน
Back-to-back long distance threes and a 5-point lead for the Warriors.
ซึ่งจากการทำแบบนั้นของเคอรี่นั้นเดมอนกรีนได้ออกมาเปิดเผยว่ามันเป็นการดึงสมาธิของเขาให้กลับมาอยู่ในเกมได้อีกครั้งหนึ่ง เขาเป็นคนที่โคตรจะไม่เห็นแก่ตัวเลยครับ มันไม่มีจังหวะที่ว่าเออเราต้องทำอะไรให้สเตปหรือว่าสเตปจะไม่ชอบใจหรือเปล่านะถ้าหากว่าเราทำแบบนั้นแบบนี้ แต่ในทางตรงกันข้ามเขามักจะห่วงใยผู้คนเสมอว่า เอ๊ะนายวันนี้เป็นอะไรทำไมสีหน้าไม่ดีเลย เขาไม่เคยพูดเลยว่าฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้ นั่นแหละครับ ถ้าหากว่าผู้นำของเราเสียสละแบบนี้แล้วแล้วก็ ทุกคนก็พร้อมที่จะเสียสละด้วยเหมือนกัน โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย นอกเหนือจากการที่เป็นผู้เล่นที่ไร้ซึ่งความเห็นแก่ตัวที่เราเห็นกันเป็นประจำแล้ว ในช่วงเวลาที่ทีมโกลเด้นเซเวอร์กำลังตกต่ำไร้ซึ่งเคลย์ทอมสันหรือเดมอนกรีนที่กำลังเจ็บหลัง สเตปก็ได้ลบคำสบประมาทที่เขาเคยได้รับว่าถ้าหากว่าไม่มีเพื่อนร่วมทีมระดับออลสตาร์แล้วแล้วก็เขาจะไม่สามารถแบกทีมได้เลย ซึ่งในปี 2021 เคอรี่ก็ได้แสดงร่างทองให้เราได้เห็นอีกครั้ง โดยมีฟอร์มการเล่นที่อาจจะเรียกได้ว่าเหนือกว่าช่วงที่เขาเป็น MVP 2 สมัยติดอีกต่างหาก ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองก็เป็นช่วงที่สัญญาของเขากำลังจะหมดลงพอดีทำให้มีหลายคนพยายามเข้ามาจีบเขาเข้าร่วมทีม และที่เห็นเด่นชัดมากที่สุดเลยก็คือเลบรอนเจมส์ที่พยายามดึงเขาเข้าสู่ทีมเลเกอร์ และถึงแม้ว่าโจลอคอฟเจ้าของทีมจะเปิดประตูอ้าให้เคอรี่ว่าสามารถออกไปได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงเขา เพราะก่อนหน้านี้เขาก็เคยพูดแบบนี้กับเควินดูแรนต์เขายังคงเป็นเพื่อนกับดูแรนต์ได้ และถ้าหากว่าเคอรี่จะตัดสินใจออกจากทีมไปร่วมกับเลบรอนที่เลเกอร์เขาก็ยังคงเป็นเพื่อนกับเคอรี่ได้ดีเสมอ เขารู้สึกเป็นหนี้เคอรี่มามากพอแล้ว เพราะผู้ชายคนนี้ทำเต็มที่กับทีมตลอด ไม่ว่าจะช่วงขาขึ้น หรือว่าช่วงขาลง แต่สุดท้ายแล้วสเตฟเคอรี่ก็ตัดสินใจอยู่กับทีมโกลเด้นเซเวอร์ต่อ แม้ว่าในตอนนั้นจะไม่มีอะไรการันตีความสำเร็จให้เขาเลยก็ตาม ดังคำพูดของเคลย์ทอมสันที่เคยกล่าวไว้ว่า ทะเลที่สงบจะไม่มีทางสร้างกะลาสีสุดแกร่งได้ ดังนั้นสำหรับสเตฟเคอรี่แล้ว ไม่ว่าจะความผิดหวังหรือว่าความสำเร็จมันคือสิ่งที่เข้ามาและก็พร้อมที่จะจากไป แต่สิ่งที่เขาได้มานั้นนั่นก็คือประสบการณ์ ที่ทำให้เขาค่อยๆเติบโตขึ้นทั้งในฐานะนักกีฬาและในฐานะผู้นำและด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้เอง ไม่ว่าโกลเด้นเซเวอร์จะตกจากการเป็นท็อปของลีกสู่ทีมท้ายตารางต้องปรับโครงสร้างองค์กรต้องปรับกลยุทธ์ในการบริหารหรือแม้แต่เปลี่ยนแปลงผู้เล่นสเตฟเคอรี่ก็ยังคงมีความมั่นใจว่าเขาจะสามารถนำพาแฟรนไชส์นี้กลับขึ้นมาสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง ด้วยมือของเขาเอง
2022 Bill Russell NBA Finals MVP Award goes to Stephen Curry.
The Golden Experience การเกิดใหม่ของ Warrior ยุคใหม่อย่างนั้นเหรอ ของจริงมันจะเริ่มจากนี้ต่างหาก ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้ถึง 9,000 ไลค์แล้วเราก็มาแน่ครับคลิปหน้า Steve Nash ภาค The Man from Nowhere ส่วนคนที่ไม่อยากรอนาน